วันนี้พามารู้จักกับเครื่องวัดความสั่นสะเทือนสัก สามตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าในโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบกิจการส่วนหนึ่งเนี่ยเสียงก็มีสาเหตุมาจากความสั่นสะเทือนของเครื่องจักรนะครับ โดยเฉพาะพวกพัดลม blower มอเตอร์หรืออะไรก็ตามที่มีลักษณะการหมุนใช่ไหมครับ ตัวตัวแรกที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ vibration meter นะครับ อย่างตัวเนี้ยเป็นของ Fluke วี เอ็ม แปดศูนย์ห้า นะครับ เอาไว้ check up เบื้องต้นว่าปกติหรือไม่ปกติอ่ะเอาเท่านี้ก่อนนะครับ การวัดก็ไม่ยุ่งยาก แต่วันนี้ไม่ได้วัดให้ดูนะครับ ก็ใช้ง่ายมาก เอาตัวหัวทิปที่เป็นเข็มแหลมๆเนี่ยนะครับ ไปจี้ที่ตัวอุปกรณ์ค่ามันก็จะขึ้นเอาค่าเนี่ยไปเทียบกับตัวมาตรฐาน ไอ เอส โอ ต่างๆ เราก็จะทราบนะครับว่าเครื่องปกติหรือไม่ปกติทีนี้ แปดศูนย์ห้า ถ้าเราเลือกซื้อบางรุ่นเนี่ยเขาจะแถมสายที่เป็นหัววัดความสั่นสะเทือนแบบนี้มาให้ด้วยก็สะดวกนะครับเอามันเป็นหัวแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นเอาไปติดกับตัวเครื่องจักรที่เราต้องการตรวจวัดความสั่นสะเทือนได้เลยค่ามันก็จะขึ้น ในเครื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จำไว้นะครับตัวที่หนึ่งเนี่ย ใช้สำหรับเช็คว่าปกติหรือไม่ปกติในเบื้องต้นก่อน ต่อไปครับ พอเรารู้ว่าการวัดความสั่นสะเทือนด้วย vibration meter แล้วมันผิดปกตินะครับ เราก็มาใช้ เครื่องวิเคราะห์ความสั่นสะเทือนอย่าง รุ่นนี้ที่ผมถือก็คือ Rion วี เอ สิบสอง นะครับ วี เอ ก็ย่อมาจาก Vibration Analyzers นะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้แทน เครื่องวัดความสั่นสะเทือน แบบ วี เอ็ม หรือว่า Vibration Meter ไปได้เลยเพราะว่าอะไรครับ มันสามารถที่จะ วิเคราะห์นะครับว่าความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เกินค่ามาตรฐานหรือผิดปกติเกิดมาจากการสั่นหลวมคลายนะครับ unbalance ฐานไม่แน่นพวกนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้จะบอกเราได้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องคาดเดานะครับ เช่น วัดแล้วนะครับเอามาวิเคราะห์พบว่าตัวน็อต จุดหนึ่งยึดไม่แน่นอ่าตัวนี้มันก็บอกเราได้ หรือนะครับเปลี่ยนใบพัด หรือเปลี่ยนแกนนะครับ หรือว่าเชื่อมพอกแกนแล้วมันเกิด unbalance อันเนี้ย เครื่องรุ่นนี้ก็บอกได้มีประโยชน์มากๆนะครับ เราจะแก้ได้ตรงจุด ความสั่นสะเทือนแบบที่สามที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือตัวเป็น vibration Meter เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น vibration meter สำหรับวัดความสั่นสะเทือนเทียบกับความรู้สึกของผู้รับเสียง ผมยกตัวอย่างเช่น เครื่องจักรสั่นสะเทือนหรือว่าทำงานเสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ บ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ยนอกจากร้องเรื่องเสียงเขายังบอกว่าโรงงานทำความสั่นสะเทือนให้เขาเดือดร้อนนะครับ ตัวเนี้ยเวลาเอาไปใช้เนี่ยก็ต่อสายเข้ากันนะครับนำตัวหัววัดความสั่นสะเทือนแบบนี้นะครับ ไปวางที่พื้นนะครับ พื้นต้องแข็งแน่นเรียบ เพราะฉะนั้นค่ามันก็จะขึ้นนะครับ เราเอาค่าแกน x y z เนี่ยมาดูเราก็จะรู้ว่าเออแล้วความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาเดือดร้อนจริงหรือไม่อ่ะอันนี้ก็วัดได้นะครับ ใช้กันให้ถูก สงสัยตรงไหนสอบถามกันมาได้ขอบคุณครับ